ก็ของจุงหลักๆครับจะมีปัญหาที่ขวัญด้านบนครับแล้วก็รอยแสกเวลาที่เราเซ็ตผม คือจุงอะสนใจ Full Filling เพราะว่าที่เราไปดูอะมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็มันเป็นการเหมือนแบบว่าเหมือนเราถมสีเข้าไปในบริเวณที่มันขาวเพื่อให้มันดูเข้มขึ้น แต่ว่าปริมาณของผมเราอาจจะเหมือนเดิมนะครับเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องไปดูแลรักษาเรื่องเส้นผมหรือรากผมอีกทีนึงแต่พอหลังจากทำ Full Fill ไปแล้วอะคือมันทันทีอะครับทันทีแบบเห็นผมทันทีเดินกลับบ้านแบบมั่นใจขึ้นทันทีถ่ายรูปออกมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมเต็มอะกลายเป็นว่าเอาจริงๆเลยภาพรวมแล้วมันทำให้เราดูเด็กลงด้วยนะ เพราะว่าพอผมเรามันไม่บางอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแสกผมอะจะรู้สึกว่าเริ่มหาร่องแสกเดิมไม่เจอแล้วเพราะมันไม่มีรอยแยกเป็นปกติอะไรเงี้ยครับก็มีความมั่นใจขึ้นในการที่จะแบบเซ็ตผมออกไปข้างนอกหรือแบบว่าโดนถ่ายตอนเวลาเผลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายกว่าการที่ต้องมานั่งกินยามานั่งสระผมหรือว่า ในอนาคตก่อนใครที่สนใจจะไปปลูกกราฟผมอะไรเงี้ยก็ลองมาทำ Full Fill ดูก่อนก็ได้ครับถ้ามันตอบโจทย์เราแล้วเราอาจจะไม่ต้องเสียตังค์หลักแสนไปทำปลูกกราฟอะไรเงี้ยครับ